สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา คุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ คือแหล่งข้อมูลชุดหนึ่งเนี่ยเขาเชื่อมโยงหลักธรรมสำคัญสำคัญในพุทธศาสนาอย่างทาน ศีล ภาวนา แล้วก็พรหมวิหารธรรม
ค่ะ
เข้ากับประเด็นทางสังคมเศรษฐกิจที่เราอาจจะเจอกันอยู่ทุกวันนี้เลยนะครับ อย่างเรื่องความเหลื่อมล้ำที่อธิบายผ่านCantillon Effect ไปจนถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงสังคม
อืม
ทั้งแบบที่เราคุ้นเคยกัน คือแบบที่อาจจะรุนแรงหน่อย กับอีกแนวทางที่ดูจะนุ่มนวลกว่า
ใช่ค่ะ คือเนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมันเป็นการเอาหลาย ๆ มุมมองมาสังเคราะห์รวมกันนะคะ ทั้งปรัชญาพุทธ เศรษฐศาสตร์ แล้วก็ เหมือนเป็นกลยุทธ์ทางสังคมด้วย เพื่อจะลองทำความเข้าใจดูว่าหลักธรรมที่บางทีเรามองเป็นเรื่องส่วนตัวมาก
ครับ
ๆ เนี่ย มันจะให้มุมมองอะไร หรืออาจจะเป็นเครื่องมือให้เราได้ไหมในการรับมือกับเรื่องซับซ้อนในสังคม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือลองมาคลี่คลายแนวคิดพวกนี้กันดูนะครับว่า เอ๊ะมันเป็นแค่อุดมคติหรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ แล้วมันพอจะเอามาปรับใช้เป็นแนวทาง เป็นเครื่องมือสร้างการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ได้ไหม ทั้งในชีวิตเราเองแล้วก็ในภาพรวมของสังคม เอาละครับงั้นเรามาลงรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
เริ่มกันที่4เสาหลักที่ว่านี้ก่อนเลย ทาน ศีล ภาวนา พรหมวิหารธรรม แหล่งข้อมูลเขาบอกว่านี่ไม่ใช่แค่หลักปฏิบัติทางศาสนาธรรมดานะครับ แต่เป็นเหมือน เครื่องมือพื้นฐานเลย
ค่ะ เครื่องมือ
ที่อาจจะช่วยให้เราเข้าใจ หรืออาจจะถึงขั้นก้าวข้าม สิ่งที่แหล่งข้อมูลเขาเรียกว่า สมการเพดานความศักดิ์สิทธิ์ไปได้
คำนี้สมการเพดานความศักดิ์สิทธิ์นี่น่าสนใจนะคะ คืออาจจะมองเป็นเหมือนกรอบความคิด ความเชื่อ หรือบางทีก็เป็นโครงสร้างสังคมที่เรามองไม่เห็น
อืม
ที่มันเหมือนจำกัดศักยภาพหรือทางเลือกของเราเอาไว้ อาจจะเป็นความกลัวลึกๆ ความเชื่อบางอย่าง หรือการยอมต่ออำนาจอะไรบางอย่างแบบไม่รู้ตัว ซึ่งหลักธรรมทั้ง4เนี่ยเขามองว่าอาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยค่ะ ที่จะช่วยให้มองทะลุ หรือปลดล็อกเพดานที่ว่านี้ได้
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มที่ทานก่อนเลย การให้ปกติเราก็จะนึกถึงการให้ของให้เงินให้เวลาอะไรแบบนี้
ค่ะ
แต่แหล่งข้อมูลมองลึกลงไปอีก บอกว่า ทานคือการฝึกใจที่ให้ คือลดความยึดติดในตัวตน ลดความสำคัญของฉันของฉันลง
ลดอัตตา
ใช่ครับ ผลคือใจมันจะโปร่งขึ้น เบาขึ้น สบายขึ้น ส่วนในทางสังคมมันก็คือการหมุนเวียนทรัพยากร สร้างความเชื่อมโยงกัน
และไอ้ความโปร่งเบาสบายของใจนี้แหละค่ะ ที่แหล่งข้อมูลเขาเชื่อมโยงกับคนลับจริงๆในชีวิตประจำวันได้น่าคิดมาก
ครับ ยังไงครับ
เขาไม่ได้บอกว่าให้แล้วจะรวยปั๊บนะคะ แต่ชี้ว่าพอใจเรามันไม่ถูกบีบด้วยความรู้สึกว่าขาดหรือกังวลตลอดเวลาเนี่ย ความคิดเรามันจะปลอดโปร่งขึ้น
อ่าฮะ
มันจะมองเห็นทางออก หรือเห็นโอกาสทำมาหากินได้ชัดขึ้น การตัดสินใจก็จะดีขึ้น ซึ่งไอ้ปัจจัยพวกนี้แหละต่างหากที่มันนำไปสู่ความมั่นคงหรือความมั่งคั่งได้จริง
อ๋อ เข้าใจครับ
ๆ แล้วพอมองในมุมเพดานความศักดิ์สิทธิ์ การให้ทานบ่อยๆ โดยเฉพาะการให้แบบไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรมากมายเนี่ย มันไปช่วยลดอำนาจของความกลัวขาดแคลน ซึ่งเป็นเสาหนึ่งที่ค้ำเพดานนั้นอยู่
เข้าใจเลยครับ ลดความกลัว ถัดมาคือศีล การรักษากายวาจาใจไม่เบียดเบียนกัน ที่เราคุ้นๆก็ศีลห้าเป็นพื้นฐานเลย
ใช่ค่ะ
แต่แหล่งข้อมูลเขาจะเน้นไปที่ศีลสำรวมมากกว่า ซึ่งเป็นการสำรวมจากข้างใน
จากข้างในใช่ค่ะ
คือฝึกที่จะไม่ไปก้าวก่าย ไม่พยายามไปควบคุมหรือตัดสินคนอื่น เป็นการเคารพขอบเขตของกันและกัน
ใช่เลยค่ะ ศีลสำรวมนี่แหละคือแก่นเลย ถ้าเรามีตรงนี้ข้างในแล้วเนี่ย ศีลที่เป็นข้อข้อภายนอกไม่ว่าจะเป็น 5 ข้อ 8 ข้อ หรือมากกว่านั้น มันจะกลายเป็นเรื่องธรรมชาติไปเลย
อ๋อ ครับ
ทำได้เองตามสถานการณ์ตามบทบาทเรา ผลก็คือใจมันจะสงบเย็นข้างใน รู้สึกมั่นคง ปลอดภัยไม่ต้องคอยระแวง
อืม
แล้วอีกครั้งค่ะ แหล่งข้อมูลก็เชื่อมโยงสภาวะจิตแบบนี้ว่ามันส่งผลดีกับการใช้ชีวิตนะ คิดอ่านอะไรมันจะราบรื่นขึ้น
แล้วที่เชื่อมกับเพดานความศักดิ์สิทธิ์ล่ะครับศีลสำรวมมันไปเกี่ยวได้ยังไงอะ
แหล่งข้อมูลมองว่า การมีวินัยในตัวเองจากการรักษาศีล โดยเฉพาะศีลสำรวมเนี่ย มันทำให้เราพึ่งพาการควบคุมหรือกฎเกณฑ์จากข้างนอกน้อยลง
อ๋อ พึ่งตัวเองมากขึ้น
ใช่ค่ะ มันเลยเป็นการลดทอนอำนาจของโครงสร้างที่พยายามจะมาควบคุมเราจากข้างนอก ที่แหล่งข้อมูลบางส่วนเขาใช้คำว่า มายาแห่งอำนาจรัฐพันลึก
โห คำแรงเหมือนกันนะครับ มายาอำนาจรัฐพันลึก
ค่ะ อาจจะหมายถึงโครงสร้างอำนาจที่มันซ้อนๆกันอยู่ ที่อาศัยความกลัว ความแตกแยกมาควบคุมเรา
แล้วศีลสำรวมจากปัจเจกเนี่ย มันไปทำลายมายาที่ว่าได้ยังไงครับ ฟังดูสเกลใหญ่มาก
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือแหล่งข้อมูลไม่ได้บอกว่าปุบปับทำลายได้เลยนะคะ แต่เสนอว่าเมื่อคนในสังคมมากมากขึ้น เริ่มฝึกเคารพขอบเขตกัน ไม่ก้าวก่าย ไม่ตัดสิน มีวินัยจากข้างใน
ครับ
ความจำเป็นที่ต้องใช้กฎหมายหรืออำนาจรัฐมาบังคับจากข้างนอก มันก็จะค่อยๆลดลง
อ่าฮะ
สังคมมันจะสงบได้ด้วยตัวมันเอง ไอ้โครงสร้างอำนาจที่อาศัยความขัดแย้ง ความกลัว การควบคุมเข้มๆ มันก็จะค่อยๆ หมดความหมายไปเอง เป็นการเปลี่ยนจากฐานรากเลยค่ะ คือจากตัวเราที่เปลี่ยนตัวเอง
เข้าใจแล้วครับ เปลี่ยนจากข้างใน งั้นไปต่อกันที่เสาหลักที่ 3 ภาวนา การพัฒนาจิตและปัญญา ที่เราคุ้นๆก็ฝึกสติ ฝึกสมาธิแล้วก็เจริญปัญญาให้เห็นความจริง
ค่ะอนิจจังทุกขังอนัตตา
ใช่ครับ ถ้าเรียงลำดับความละเอียด ทานจะดูเป็นเรื่องภายนอก ศีลนี่ผสมผสมกัน ส่วนภาวนานี่เน้นข้างในล้วนๆละเอียดสุดเลย
เป้าหมายหลักของภาวนาก็คือสร้างจิตที่มันรู้เท่าทันความเป็นจริง สามารถวางอุเบกขาได้ ไม่แกว่งไปตามอารมณ์ง่ายๆ
รักษาใจเป็นกลาง
ใช่ค่ะ รักษาความปกติสุข ความเป็นกลางไว้ พอจิตสงบ มีสติ ไม่ฟุ้งซ่าน การแก้ปัญหาหรือคิดอะไรใหม่ ๆ มันก็ทำได้ดีขึ้น อันนี้ก็เชื่อมกับเรื่องทำมาหากินความสำเร็จได้อีก
ครับ
ส่วนเรื่องการทะลุเพดานความศักดิ์สิทธิ์ภาวนาถือเป็นเครื่องมือตรงๆเลยค่ะ เพราะการฝึกสติปัญญาเนี่ย มันช่วยให้เรามองเห็นความคิดความเชื่อความกลัวที่อาจจะถูกปลูกฝังมา
เห็นตามจริง
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ตกเป็นทาสมัน เกิดอิสรภาพข้างในนำไปสู่การปกครองตัวเองได้จริง
และเสาหลักสุดท้าย พรหมวิหารธรรม ธรรมของผู้ประเสริฐ4อย่าง เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา
ๆ ค่ะ เมตตาอยากให้เขามีสุข กรุณาอยากให้เขาพ้นทุกข์ มุทิตายินดีเมื่อเขาได้ดี อุเบกขาก็วางใจเป็นกลางเมื่อช่วยไม่ได้จริง ๆ หรือเป็นเรื่องกรรมของเขา
ครับผม
แหล่งข้อมูลให้ความสำคัญกับพรหมวิหารธรรมมากเลยนะคะ เรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์แห่งพุทธะเลย
โห ซอฟต์พาวเวอร์
ที่สามารถสร้างสังคมที่อยู่กันอย่างสันติสุขได้โดยไม่ต้องไปกดขี่บังคับกัน แล้วก็มองว่าเป็นเหมือนปัจจัยสมดุลสำคัญเลยที่จะค้ำไม่ให้สมการเพดานความศักดิ์สิทธิ์มันเอียงไปทางที่สร้างความทุกข์ทรมานจากอำนาจที่ไม่สมดุล
อืม
พรหมวิหารธรรม เหมือนเป็นสะพานเชื่อมตัวเราที่พัฒนาขึ้นมาแล้ว ผ่านทานศีล ภาวนา ออกไปหาคนอื่น สู่สังคมข้างนอก เป็นการสร้างสิ่งที่เรียกว่า สมดุลสูงสุด ทั้งข้างในและข้างนอกเลยค่ะ
ฟังดูแล้ว หลักธรรมทั้ง 4 ข้อนี้ พอมารวมกันก็เหมือนเป็นชุดเครื่องมือที่ครบเลยนะครับ
ค่ะ
ที่แหล่งข้อมูลเชื่อว่า มันเอามาใช้ทำความเข้าใจ หรืออาจจะถึงขั้นทลายเพดานที่จำกัดเราอยู่ได้ แล้วก็เปิดทางไปสู่สังคมที่คนพึ่งตัวเองได้ อยู่กันอย่างสงบสุขได้จริง และทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไร ในทางปฏิบัติที่มันจับต้องได้มากขึ้นล่ะครับ นอกจากเรื่องในใจ
นั่นสิคะ
โอเคครับ เมื่อกี้เราดูเรื่องเครื่องมือภายในกันไปแล้ว ทานศีลภาวนา พรหมวิหารธรรม ทีนี้ลองมาดูความท้าทายจากข้างนอกที่แหล่งข้อมูลเขาชี้ให้เห็นบ้าง ก็คือปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ
เรื่องใหญ่เลยค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งเขามองว่าส่วนหนึ่งเลยนะ มันถูกขับเคลื่อนด้วยปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Cantillon Effect แล้วเพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้อาจจะต้องรู้จักภาพรวมของปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจกันนิดหน่อย พวก M0 M1 M2 ที่นักเศรษฐศาสตร์เขาใช้วัดกัน
เอาแบบง่ายๆนะคะ Cantillon Effect เนี่ยหลักการสำคัญคือเงินใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมา แล้วอัดเข้ามาในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้กระจายไปถึงทุกคนเท่ากันหรือพร้อมกัน
อ๋อ ไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ คนหรือกลุ่มที่อยู่ใกล้แหล่งกำเนิดเงินมากที่สุด หรือได้เงินนั้นไปใช้ก่อนเพื่อนเลย อย่างพวกสถาบันการเงินใหญ่ ๆ บริษัทใหญ่ ๆ ที่ได้สัญญากับรัฐ หรือแม้แต่ตัวรัฐบาลเอง
ครับ
กลุ่มนี้จะได้เปรียบมหาศาลเลย เพราะเขาสามารถเอาเงินใหม่นั้น ไปซื้อของ ซื้อบริการ หรือไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ ได้ก่อน
ก่อนที่ราคาจะขึ้น
ถูกต้องค่ะ ก่อนที่ราคาโดยรวมในตลาดมันจะปรับตัวสูงขึ้นตามเงินที่เพิ่มเข้ามา พูดง่ายๆคือได้ซื้อของตอนที่ยังราคาเดิมอยู่ หรือเพิ่งเริ่มขยับ
พอจะนึกภาพออกครับ แล้วไอ้เส้นทางเงินที่ว่าเนี่ย พวก M0 M1 มันไปทางไหนบ้างครับ
แหล่งข้อมูลอธิบายว่า เงินฐานหรือ M0 ที่แบงก์ชาติสร้างขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะไหลเข้าระบบผ่านธนาคารพาณิชย์ หรือผ่านการซื้อพันธบัตร หรือบางทีก็ผ่านงบประมาณรัฐไปสู่ผู้รับเหมา
อืม
ผลก็คือเงินก้อนแรกๆเนี่ยมันมักจะไหลไปดันราคาสินทรัพย์ทางการเงินก่อนเลย พวกหุ้นพันธบัตรหรืออสังหาริมทรัพย์
อ่ะฮะ
พวกนี้ราคามันจะขึ้นก่อน คนที่ถือของพวกนี้อยู่แล้วก็เลยรวยขึ้น ทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลย
ครับ
ส่วนเงินในความหมายที่กว้างขึ้นอย่าง M1 M2 ที่ส่วนใหญ่เกิดจากการปล่อยสินเชื่อของแบงก์พาณิชย์เนี่ย มันก็จะไหลไปหาคนที่มีเครดิตดี หรือมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ซึ่งก็มักจะเป็นกลุ่มคนที่มีฐานะดีหรือมีทรัพย์สินอยู่แล้ว
ก็กลุ่มเดิมๆอีก
ใช่ค่ะ ผลคือราคาสินทรัพย์ โดยเฉพาะบ้านที่ดินก็ยิ่งถูกดันขึ้นไปอีก ช่องว่างระหว่างคนมีกับไม่มี มันเลยยิ่งห่างออกไปเรื่อยๆ เพราะราคาสินทรัพย์มันวิ่งเร็วกว่ารายได้หรือค่าจ้างของคนทั่วไปเยอะเลยค่ะ
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก เพราะผลกระทบตามมาก็คือ ไอ้ช่องว่างความมั่งคั่งหรือ asset gap เนี่ยมันขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ แล้วแหล่งข้อมูลเขาบอกไหมครับว่า ปรากฏการณ์นี้มันเกิดเฉพาะในระบบทุนนิยมหรือเปล่า
จุดสำคัญที่แหล่งข้อมูลเน้นเลยนะคะ คือ Cantillon Effect เนี่ยมันเกิดได้ในทุกระบอบการปกครองเลยค่ะ
ทุกระบอบเลยล่ะครับ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตย สังคมนิยม คอมมิวนิสต์ หรือแม้แต่ระบบเจ้าขุนมูลนายสมัยก่อน ตราบใดที่ยังมีศูนย์กลางอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล แบงก์ชาติ พรรคการเมือง หรือราชสำนัก ที่สามารถสร้างหรือควบคุมการกระจายเงินหรือทรัพยากรได้เนี่ย
อืม
กลุ่มคนที่อยู่ใกล้ศูนย์กลางอำนาจนั้นๆ ก็มักจะได้เปรียบได้ประโยชน์ก่อนเสมอ มันเป็นเรื่องของโครงสร้างการไหลของเงินกับอำนาจ มากกว่าจะเป็นเรื่องอุดมการณ์ทางการเมือง
อ๋อ ไม่เกี่ยวกับชื่อระบอบแต่เกี่ยวกับโครงสร้าง
ใช่ค่ะ แล้วในระดับโลก แหล่งข้อมูลยังชี้ด้วยว่าระบบเงินสกุลหลักของโลกอย่างดอลลาร์เนี่ย ก็สร้าง Cantillon Effect ระดับนานาชาติได้เหมือนกันทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำระหว่างประเทศศูนย์กลาง core กับประเทศรอบนอก periphery
โอ้โห มันเป็นทั้งระดับประเทศและระดับโลกเลย แล้วความเหลื่อมล้ำที่เกิดจาก Cantillon Effect เนี่ย มันส่งผลต่อพฤติกรรมคนในสังคมยังไงบ้างครับ
แหล่งข้อมูลเชื่อมโยงว่าไอ้ความเหลื่อมล้ำ ความรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่น relative deprivation เนี่ยแหละค่ะ ที่ไปกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันรุนแรงมากขึ้น
ครับ
ในเรื่องที่เราเรียกว่าโลกธรรม8อะค่ะ คือแสวงหาลาภยศสรรเสริญ สุข แล้วก็หนีจากความเสื่อมลาภ เสื่อมยศ นินทา ทุกข์
การแข่งขันสูงขึ้น
ใช่ค่ะ มันก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าสงครามแย่งชิงสถานะ status arms race คือทุกคนพยายามตะเกียกตะกายเพื่อให้ได้ของหรือสถานะที่บ่งบอกว่าตัวเองเหนือกว่า ไม่อยากน้อยหน้าใคร
เช่น ต้องมีบ้านแพงๆ รถหรูๆ
ประมาณนั้นเลยค่ะ บ้านทำเลดี โรงเรียนดัง หรือการบริโภคเพื่ออวดฐานะ Veblen Effect ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันสร้างความเครียดมหาศาลนำไปสู่การเป็นหนี้ แล้วก็อาจจะบ่มเพาะความขัดแย้งในสังคมให้มันแรงขึ้นเรื่อยๆ
แหล่งข้อมูลถึงกับร่างภาพเป็นขั้นบันไดของความขัดแย้งไว้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาเรียงลำดับจากเล็กไปใหญ่เหมือนบันได 8 ขั้นสู่การปะทุ
โห 8 ขั้น
เริ่มจากเครียดส่วนตัว ลามไปวิกฤตครอบครัว ชุมชนปั่นป่วน ตลาดเริ่มบิดเบี้ยว การเมืองแบ่งขั้วรุนแรง สถาบันหลักๆ เริ่มสั่นคลอน เกิดการปราบปรามหรือตอบโต้กัน
แล้วขั้นสุดท้ายคือ
ขั้นสุดท้ายคือระเบิดออกทางสังคมเลยค่ะ อาจจะเป็นจลาจลรัฐประหารหรือสงครามกลางเมืองก็ได้ ส่วนจุดชนวนที่มักจะไปจุดให้มันปะทุเนี่ยก็มักจะเป็นเรื่องที่กระทบคนเยอะๆ
เช่น
เช่นราคาอาหาร พลังงานพุ่งพรวดพรวด ฟองสบู่อสังหาหรือตลาดหุ้นแตก มีคดีคอร์รัปชันใหญ่ๆ เปิดโปงออกมา หรือมีเหตุการณ์ความอยุติธรรมที่มันสะเทือนใจคนมากๆ หรือปัญหาคนรุ่นใหม่ตกงานเยอะๆ อะไรแบบนี้ค่ะ
ฟังดูน่ากังวลนะครับ พอสังคมมันเดินมาถึงจุดที่อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบรุนแรงได้เนี่ย แหล่งข้อมูลมองเรื่องการปฏิวัติไว้อย่างไรบ้างครับ เขามองว่ามันแก้ปัญหาได้จริงไหม
แหล่งข้อมูลให้มุมมองที่น่าคิดเหมือนกันค่ะ คือเขามองว่าแม้การปฏิวัติด้วยความรุนแรงเนี่ย มันอาจจะโค่นล้มผู้ปกครองเดิม หรือเปลี่ยนรูปแบบการปกครองได้ก็จริงนะ
ครับ
แต่บ่อยครั้งเลย มันมักจะจบลงด้วยการที่กลุ่มอำนาจใหม่ที่ขึ้นมาแทนที่ ก็เข้าไปยึดเครื่องมือในการสร้างและกระจายเงินหรือทรัพยากรอยู่ดี
อ้าว ก็เหมือนเดิมสิครับ
ใช่ค่ะ พวกแบงก์ชาติ คลัง รัฐวิสาหกิจสำคัญสำคัญ แล้วก็เริ่มจัดสรรผลประโยชน์ให้พวกตัวเองก่อน เกิดเป็นวงจร Cantillon Effect รอบใหม่ ภายใต้หน้ากากใหม่ ชื่อเรียกใหม่ ๆ แหล่งข้อมูลถึงกับเรียกว่าเป็นวงจรอุบาทว์เลยค่ะ
วงจรอุบาท ทำไมมันถึงมักจะวนกลับไปเป็นแบบเดิมล่ะครับ
เหตุผลหลักๆ ก็คือธรรมชาติของอำนาจที่มันมักจะรวมศูนย์ แล้วเครื่องมือทางเศรษฐกิจที่แรงที่สุดอย่างหนึ่งก็คือการคุมการสร้างและการไหลของเงินนี่แหละ
ครับ
ผู้นำใหม่ก็มักจะยึดตรงนี้ไว้ก่อนเพื่อสร้างฐานอำนาจตัวเอง แล้วก็อาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าการยึดคืน recapture จากชนชั้นนำเดิม หรือกลุ่มผลประโยชน์ใหม่ที่เข้ามาเสียบแทน
อืม
แล้วกฎกติกาใหม่ ๆ ที่ออกมาหลังเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็มักจะถูกออกแบบมาตั้งใจหรือไม่ก็ตามให้เอื้อประโยชน์กับกลุ่มผู้นำใหม่อยู่ดี สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ มันเหมือนกับว่าเราแค่เปลี่ยนตัวผู้เล่นในสนาม แต่กติกาพื้นฐานที่ทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบจากการเข้าถึงทรัพยากรหรือเงินใหม่ก่อนใคร มันยังอยู่หรือไม่ก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ในรูปแบบอื่น
พอการเปลี่ยนแปลงด้วยความรุนแรง มันอาจจะไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นตอ แถมอาจจะสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาอีก แล้วมันจะมีทางเลือกอื่นไหม แหล่งข้อมูลเสนอแนวทางที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงสังคมแบบอ่อนโยน
ค่ะ อ่อนโยน
โดยใช้หลักธรรมที่เราคุยกันตอนต้น โดยเฉพาะพรหมวิหารธรรมเป็นแกนหลักเลย คำถามสำคัญคือ แล้วไอ้หลักธรรมที่ดูเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ เนี่ย มันจะมาช่วยต้านหรือแก้ไขวงจรแย่ๆ อย่าง Cantillon Effect หรือสงครามแย่งชิงสถานะที่ซับซ้อนพวกนี้ได้ยังไง
แหล่งข้อมูลเสนอว่าการเอาหลักธรรมโดยเฉพาะพรหมวิหารธรรมเนี่ยมาใช้ในวิถีชีวิตและโครงสร้างสังคมจริง ๆ จัง ๆ อย่างเป็นรูปธรรมเลยนะคะ มันช่วยลดความรุนแรงของสงครามสถานะได้ แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันต่อผลกระทบจากความเหลื่อมล้ำได้ด้วย
เช่นยังไงบ้างครับ
เขาเสนอตัวอย่างที่น่าสนใจนะคะ เช่น ในระบบการศึกษาอาจจะสอดแทรกช่วงเวลาสั้น ๆ ให้ฝึกสติ อย่างอานาปานสติในแต่ละวัน
ฝึกสติในโรงเรียน
ใช่ค่ะ ส่งเสริมโครงงานที่นักเรียนได้ไปช่วยเหลือคนอื่น หรือชุมชน อันนี้ก็คือกรุณา หรือจัดกิจกรรมให้มองเห็น ชื่นชมจุดแข็งของเพื่อน อันนี้ก็มุทิตา
อืม
หรือใช้วิธีสื่อสารอย่างสันติ วงสนทนาสร้างสรรค์ แก้ปัญหาแทนการลงโทษประจาน อันนี้ก็อุเบกขา แล้วก็ลดการเน้นจัดอันดับเปรียบเทียบ หันมาดูความก้าวหน้าของแต่ละคนเทียบกับตัวเอง
ครับผม
หรือในวัฒนธรรม พิธีกรรมอาจจะสร้างหรือฟื้นฟูประเพณีที่เน้นขอบคุณ กตัญญู หรือยินดีกับความสำเร็จคนอื่น มุทิตาในชุมชน สร้างกระบวนการคืนดี ให้อภัยเวลาขัดแย้งกัน หรือมีช่วงเวลาสงบสงบร่วมกันในพิธีต่างๆ เพื่อฝึกวางใจเป็นกลางอุเบกขา
ดูเหมือนจะมีหลายอย่างที่ทำได้เลยนะครับ แล้วจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับ
แหล่งข้อมูลเน้นย้ำเลยค่ะว่า จุดเริ่มต้นที่ง่ายและสำคัญสุดคือ การฝึกสติ โดยเฉพาะอานาปานสติ ตามรู้ลมหายใจ
แค่รู้ลมหายใจ
ใช่ค่ะ เพราะมันง่ายไม่ต้องใช้อุปกรณ์ ต้นทุนต่ำ ใครๆก็ทำได้ พอเราฝึกสติแล้วเริ่มรู้ทันตัวเองมากขึ้น อาจจะเริ่มเห็นความจริงใหม่ที่มันขัดกับความเชื่อเดิมหรือสัญญาเก่าๆที่เรายึดมานาน
ครับ
ซึ่งตรงนี้อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งหรือตึงเครียดในใจขึ้นมาได้ ณจุดนี้เองที่ทาน ศีล ภาวนา พรหมวิหารธรรม จะเข้ามาเป็นเครื่องมือ
อ๋อ เป็นเครื่องมือคลี่คลาย
ใช่ค่ะ ช่วยคลี่คลายปมขัดแย้งนั้น การฝึกกระบวนการนี้ซ้ำๆมันจะค่อยๆ สร้างปัญญาหรือความเข้าใจที่ถูกต้องขึ้นมา ซึ่งไม่ใช่แค่รู้จากตำรา แต่เป็นปัญญาที่เกิดจากการลงมือทำจริง ๆ เอาไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตได้จริง
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันต่อถึงแนวคิดการเอาหลักธรรมพวกนี้ มาประยุกต์สร้างธุรกิจ และเครือข่ายที่อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสังคมแบบอ่อนโยนที่ว่านี้ แหล่งข้อมูลพูดถึงคำว่า ทานที่ไม่เป็นทาสด้วย มันคืออะไรครับ
ทานที่ไม่เป็นทาสอันนี้น่าสนใจมากค่ะ คือเขาเน้นให้วิทยาทานหรือธรรมทานเป็นหลัก
ให้ความรู้
ใช่ค่ะ ให้ความรู้ ทักษะ ช่องทาง หรือเครื่องมือ แทนที่จะเน้นให้เงินหรือของอย่างเดียว ซึ่งบางทีมันอาจจะไปสร้างภาวะพึ่งพิงทำให้ผู้รับไม่ได้พัฒนาตัวเองจริง ๆ
อ่าฮะ
การให้วิทยาทานคือช่วยให้เขายืนได้ด้วยตัวเอง สามารถพึ่งตนเองให้ได้ก่อน โดยใช้ทรัพยากรที่เขามีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น สอนเรื่องการเงิน การจัดการธุรกิจ การตลาด ทักษะอาชีพ แทนที่จะให้เงินอย่างเดียว
ฟังดูเป็นการให้ที่ยั่งยืนกว่าจริง ๆ ครับ แล้วโครงสร้างเครือข่ายที่แหล่งข้อมูลเสนอเพื่อสนับสนุนแนวทางนี้แหละครับ หน้าตามันเป็นยังไง
เขาเสนอโครงสร้างที่ค่อยๆ ขยายจากเล็กไปใหญ่นะคะ เริ่มจากหน่วยเล็กสุดเลย เขาเรียกว่าวงแชร์แบงก์การันตี
วงแชร์แบงก์การันตี
ซึ่งต้องย้ำนะคะว่าไม่ใช่วงแชร์เงินสดที่เราคุ้นๆกัน
อ๋อไม่ใช่แชร์เงิน
ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นกลุ่มเล็กๆ อาจจะ 50 คน ที่รู้จักไว้ใจกัน รวมตัวกันโดยเอาหลักประกันที่ไม่ใช่เงินสดมาใช้
หลักประกันที่ไม่ใช่เงินสด เช่นอะไรครับ
เช่น สัญญาจ้างงาน เอกสารสิทธิ์ในทรัพย์สิน หรือแม้แต่สัญญาว่าจะช่วยเหลือกันมาค้ำประกันร่วมกันในกลุ่ม เพื่อสร้างเครดิตภายในให้สมาชิกเข้าถึงทุนหรือความช่วยเหลืออื่น ๆ ได้ โดยไม่ต้องมีเงินสดเยอะ ๆ หรือมีหลักทรัพย์แบบที่แบงก์ทั่วไปต้องการ
ครับ
เน้นความโปร่งใส อาจจะใช้บัญชีที่ตรวจสอบได้หลายทาง แล้วก็มีกลไกแก้ปัญหาภายในกลุ่มกันเองก่อน คล้ายๆ พวกสหกรณ์เครดิตยูเนียนยุคแรก ๆ แต่เน้นค้ำประกันด้วยสิ่งที่มีอยู่แล้วแก้ปัญหากันเอง
แล้วจากวงเล็กๆ นี่มันขยายไปไงต่อครับ
หลาย ๆ วงแชร์แบงก์การันตีที่อาจจะทำอาชีพเดียวกัน หรือมีเป้าหมายคล้าย ๆ กัน ก็อาจจะรวมตัวกันหลวม ๆ เป็นสมาคมการค้าและการเงิน
อ๋อ รวมวงกัน
ใช่ค่ะ เพื่อช่วยกันในเรื่องที่ใหญ่ขึ้น เช่นทำการตลาดร่วมกัน ให้คำปรึกษากฎหมาย บัญชี หรือหาวัตถุดิบร่วมกัน จากนั้นหลาย ๆ สมาคมก็อาจจะร่วมกันตั้งมูลนิธิเพื่อทำอะไรที่เป็นสาธารณประโยชน์มากขึ้น
ครับ
เช่น สร้างองค์ความรู้ สนับสนุนการศึกษา สร้างสาธารณูปโภค แล้วเป้าหมายสูงสุดที่แหล่งข้อมูลพูดถึง คือการสร้างเทวสถาน
เทวสถาน หมายถึงวัดเหรอครับ
ไม่เชิงค่ะ ไม่ใช่วัดในความหมายเดิมๆ แต่เป็นพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ ที่เป็นศูนย์รวมของการเรียนรู้และปฏิบัติ ทาน ศีล ภาวนา พรหมวิหารธรรม เป็นศูนย์กลางการค้าขายแลกเปลี่ยนที่เป็นธรรม เป็นที่บ่มเพาะทักษะนวัตกรรม
ครับ
และที่สำคัญคือเปิดกว้างเป็นสากลเลยค่ะสำหรับทุกคนทุกความเชื่อ ทุกพื้นเพ ให้เข้ามาใช้ประโยชน์ร่วมกันได้
ฟังดูเป็นระบบนิเวศทางสังคมเศรษฐกิจแบบใหม่เลยนะครับ แล้วการเอาพรหมวิหารธรรมมาใช้เหมือนเป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจโดยตรงเลยเหรอครับ แหล่งข้อมูลอธิบายเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้าง มันจะทำได้จริงเหรอครับ ในโลกธุรกิจที่แข่งกันดุเดือดขนาดนี้
ว่าพรหมวิหารธรรมเนี่ยเอามาใช้เป็นแนวทางตัดสินใจทางธุรกิจได้ตรงๆเลยนะ เช่น เมตตา ไม่ใช่แค่สงสาร แต่คือตั้งใจสร้างสินค้าหรือบริการที่มันแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้จริง ๆ ช่วยให้ชีวิตเขาง่ายขึ้น สะดวกขึ้น ลดต้นทุนให้เขาได้จริง เป็นการสร้างคุณค่าจากความปรารถนาดีจริง ๆ
อืม สร้างคุณค่า
กรุณา พอเห็นธุรกิจอื่นหรือใครลำบาก แทนที่จะไปเหยียบหรือฉวยโอกาส ก็ช่วยอย่างรับผิดชอบ คือช่วยให้เขากลับมายืนได้เอง ไม่ใช่สร้างบุญคุณหรือสร้างหนี้เพิ่มให้เขา
ครับ
มุทิตา คือมองธุรกิจอื่นที่เขาทำดีสร้างคุณค่าจริง ๆ ไม่ใช่ในฐานะคู่แข่งที่ต้องกำจัดทิ้ง แต่เป็นพันธมิตรที่ร่วมมือกันได้ หรืออย่างน้อยก็ยินดีกับความสำเร็จของเขา ซึ่งมันจะช่วยลดบรรยากาศการแข่งขันแบบเอาเป็นเอาตายลงได้
ลดการแข่งขัน
อุเบกขา อันนี้อาจจะยากสุด คือฝึกวางใจเป็นกลางอย่างมีปัญญา ต่อธุรกิจ องค์กร หรือแม้แต่คนที่ทำธุรกิจแบบกดขี่ ผูกขาด เอาเปรียบสร้างภาพเกินจริง หรือที่แหล่งข้อมูลใช้คำว่าพวกมักอวดมักอ้าง
มักอวด มักอ้าง
การวางเฉยตรงนี้ไม่ใช่ไม่รับรู้นะคะ แต่คือไม่ร่วมสังฆกรรมด้วย ไม่ไปสนับสนุน ไม่ร่วมมือด้วย แม้ว่าการร่วมมือนั้นอาจจะให้ผลประโยชน์ระยะสั้นสูงก็ตาม เป็นการเลือกที่จะไม่ไปเติมพลังให้วงจรที่ไม่สร้างสรรค์
การใช้อุเบกขาแบบนี้ หลายคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ นี่มันปล่อยปละละเลยหรือเปล่า ไม่เข้าไปจัดการปัญหาเหรอครับ
แหล่งข้อมูลอธิบายว่า อุเบกขาตรงนี้ต้องมีปัญญาด้วยค่ะ คือรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ เมื่อเราเปลี่ยนพฤติกรรมเขาได้โดยตรง การไปต่อต้านหรือโจมตีอาจจะยิ่งสร้างความขัดแย้ง หรือเสียพลังงานเปล่าๆ
ครับ
การเลือกที่จะไม่สนับสนุน แล้วหันมาสร้างสิ่งดีๆ ในส่วนของเราเอง อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ได้ผลและยั่งยืนกว่าในระยะยาว เป็นการปล่อยให้เขาไปตามทางของเขา แต่เราเลือกที่จะไม่เดินด้วย
เข้าใจแล้วครับ เป็นการเลือกที่จะไม่เติมเชื้อไฟ และผลลัพธ์ที่แหล่งข้อมูลคาดหวัง จากแนวทางธุรกิจและเครือข่ายแบบนี้คืออะไรครับ
ผลลัพธ์ที่คาดหวังคือ การค่อยๆ แผ่ขยายความร่มเย็นเป็นสุขออกไป พร้อมๆ กับการเติบโตของธุรกิจและเครือข่ายพวกนี้นะคะ
ความร่วม
มันไม่ใช่แค่โตทางเศรษฐกิจ แต่เป็นการสร้างสังคมที่ความสัมพันธ์ระหว่างคนมันดีขึ้น ความขัดแย้งลดลง แก้ปัญหาได้สร้างสรรค์อ่อนโยนมากขึ้น เป็นทางเลือกในการสร้างยุคศิวิไลที่ไม่ต้องผ่านการปฏิวัติรุนแรง การสูญเสีย
ครับ
ที่สำคัญคือแนวทางนี้เน้นสมัครใจ ไม่บังคับใครเห็นประโยชน์ พร้อมเปลี่ยนตัวเองก็มาร่วม ใครยังไม่พร้อมก็ใช้ชีวิตแบบเดิมของเขาไป
ไม่มีบังคับ
ใช่ค่ะ แล้วแหล่งข้อมูลยังเสนอแนวคิดที่ลึกไปกว่านั้นอีกว่าผลตอบแทนหรือดอกเบี้ยที่แท้จริงและยั่งยืนที่สุด อาจไม่ได้อยู่ในรูปกำไรเงินเงินทองทองอย่างเดียว แต่อยู่ในสิ่งที่เรียกว่าวงจรดอกเบี้ยของความเป็นปกติสุข
วงจรดอกเบี้ยของความเป็นปกติสุข
ค่ะ หมายถึงความสุข ความสงบ ความสัมพันธ์ดีๆ ที่มันงอกเงยขึ้นมาจากการใช้ชีวิตทำธุรกิจด้วยหลักธรรมพวกนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องใช้สติปัญญาในระดับที่สูงขึ้นในการเข้าถึง ไม่ใช่สิ่งที่คนที่ยังหลงมัวเมาในอัตตา หรือความอยากเด่นอยากดัง มักอวดมักอ้างจะสัมผัสหรือเข้าใจได้ง่าย ๆ
โอ้นี่เราเดินทางผ่านแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ จากหลักธรรมพุทธที่ดูเหมือนจะเก่าแก่อย่าง ทาน ศีล ภาวนา พรหมวิหารธรรม
ค่ะ
มาสู่การวิเคราะห์ปัญหาเศรษฐกิจยุคนี้ที่ซับซ้อนอย่าง Cantillon Effect ความเหลื่อมล้ำ เชื่อมไปถึงวัฏจักรการเปลี่ยนแปลงสังคม ทั้งแบบแรงๆ และแบบอ่อนโยน
อืม
แล้วสุดท้ายก็มาสำรวจแนวทางที่เป็นไปได้ ในการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ต่างออกไป ผ่านการปฏิบัติในระดับตัวเรา สร้างเครือข่ายแล้วก็ทำธุรกิจด้วยหลักธรรม แกนสำคัญที่ผมจับได้จากการคุยกันวันนี้คือ หลักธรรมทั้ง 4 นี้ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวทำเพื่อใจสงบอย่างเดียว
ไม่ใช่แค่นั้น
แต่แหล่งข้อมูลมองว่ามันเป็นเครื่องมือที่ส่งพลัง ที่สร้างความเข้มแข็งจากข้างใน แล้วอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสังคมในวงกว้างได้จริง ๆ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไรสำหรับเราแต่ละคนในชีวิตประจำวันล่ะครับ
เป็นคำถามที่ชวนคิดต่อจริง ๆ ค่ะ แหล่งข้อมูลชุดเนี้ยเขาเหมือนทิ้งท้ายให้เรา ลองพิจารณาดูว่า หรือบางทีการเปลี่ยนแปลงสังคมที่มันยั่งยืนจริง ๆ เนี่ย อาจจะไม่ได้เริ่มจากการพยายามไปเปลี่ยนโครงสร้างข้างนอกอย่างเดียว
ครับ
แต่อาจจะต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่า การปฏิวัติภายใน inner revolution ควบคู่กันไปเลย แบบแยกกันไม่ได้
ปฏิวัติภายใน
โดยมีหลักพรหมวิหารธรรมเป็นเหมือนเข็มทิศนำทาง เพื่อปรับเปลี่ยนวิธีที่เรามอง และปฏิสัมพันธ์กับตัวเอง กับคนอื่น แล้วก็กับระบบเศรษฐกิจที่เราเป็นส่วนหนึ่งอยู่อย่างถึงรากถึงโคนเลย หรือว่าการกระทำที่อาจจะดูเล็กน้อยเป็นส่วนตัว อย่างการฝึกฝนความสงบในใจ แล้วก็แผ่ขยายความปรารถนาดีออกไปสู่การกระทำจริงๆ
อืม
แม้กระทั่งในเวทีที่ดูเหมือนจะขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์เป็นหลักอย่างโลกธุรกิจเนี่ย อาจจะเป็นจุดคานงัดที่ทรงพลังที่สุด ในการพลิกโฉมหน้าสังคมที่เราอยู่ก็เป็นได้นะคะ
โห
อันนี้คงเป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจ ให้เรานำกลับไปขบคิด แล้วก็ทดลองปฏิบัติกันดูในชีวิตจริงค่ะ